อือหือโถ่ มาเลยนกกระเซวนะ ว่าค่อยนำมาแต่ทางบุนกกระเซวนะ ล้วน ตัดสี่ตีนบ่ได้เลย
เอาอยู่เชื่อนี่เพื่อใหญ่กรณี
ไปหาบ่นั่นคือเครื่องทิ้งซ้ำบ่
อืมพอดีเลยเนาะ
โอ้หอน อือหือ อ่ะ ก็ทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี หลังจากตื่นนอนมาสอนก็จะได้เอาหารัดแรงอีกก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะ บ่ายสองโมงก็สี่สิบกว่านาทีแล้วละว่าเฮากินข้าวยาเฮาก็นอนพักผ่อนรับเพิ่งเติบพี่น้องเอ้ยชั่วโมงนึงพอดี ตอนกินข้าวนะ บ่ายโมงกว่าอะไรกินข้าวยาเลยตอนนี้ก็สองโมงกว่าถือว่าชั่วโมงปลายพอดีนอนพักผ่อนถือว่า เฮิงเติบ เศร้า ตื่นเพื่อตื่นแห้งหน่อยนึงฮะจะเอาหารัดแรงก่อนออกไปกะบอกไปไกลด้วย ไปแถวอันแคมบอลนี่ละพี่น้องเอ้ยหามอยกระเหาะหรือว่ามอยกระในกินมากกระบกคือเก่า ก็ติดตามเบิ่งกันว่าเฮาไปรัดแรงสิได้หรือบ่ได้ก็ถามเบิ่ง ฮะสิได้เอาหารัดแรงก่อนก่อนมันสิค่ำว่าตอนนี้มันก็ สองโมงก็ยอสามโมงแล้วล่ะให้มันสิค่ำครับฝนก็ ยิบมาจะได้ฝนได้ ขึ้นมาละมีฝนโลด คือว่าอยู่บ้านมันมีฝนนะแต่ขึ้นมาป่าแล้วมีลมฝนนะ ฮะวันนี้จะได้เอาหารัดแรงก่อนพี่น้อง อ๋อมันเหลือคำนิดนึงเลย อ๋อแต่บอลน้อยเดียวนึง สามโมงแล้วได้ ว่าเอานอน เหิงเติบ นอนพักผ่อนชั่วโมงป่าย ไปกับบ่ไกลแล้วหาเลาะตามแคมป์บอนนี่ละ อ๋อบอน คำบดพี่น้องเอ้ย ออกมายังบ่ได้เนื้อจากโตอยู่ แต่เว้นก็จะคำมาละสามโมงครึ่งแล้วตอนนี้ก็ บ่คือไปตอนเช้านะ ไปตอนเช้านะพอเนื้อลาย ไปตอนแรกยังบ่ทันเห็นเนื้อโตอยู่ นกกับบ่มีเขาตัวฮ้องตอนแรกนะ บ่คือตอนเช้าเลย สมอยอยู่ตอนเช้าฮ้องลังลังไปเลย นกแถวนี้ก็ อันสมอยอยู่คือบ่มีนกคือบ่มี เนื้อบ่นี้ละ นกจาดโถงไว้เลยพี่น้อง มันเห็นแล้วเนี่ยมีเราเห็นมันหัน โอ้นกมันนั้น นกเขา มันโดนนกเขานกเขาบินไปแล้ว หาเลาะเก็บหอยนี่มาต้มกินน่าจะแซ่บนะนี่ โอ้ย ควันเต็มที่เลยเดี๋ยวนี้ สัตว์ไปดอกหนึ่งพี่น้อง นกกระโตงนะ นกกระโตงโคนะ ว้าวหาจอบตามทางนี้ไปโอ้ตะเวนอีกละ คือจะค้ำแล้วนะพวก อืม โอ้ อืมโอ้ มุนไอ้แง่พี่น้องเอ้ย คือพูด นกชะไล นกชะไลไปไม่รอดนะ นกแก้วพี่น้องนะสามสี่ตัวพวก ไม่สี่ชุดลำใหญ่เนี่ย แต่ว่ามีโกนของพระเจ้าอยู่หันนะเพราะว่าคอยมาตอนเช้าก็พบได้ มาตอนแรงก็พบอยู่บนเก่าอีก น่าจะมีโกนมันนะคอยว่านะ ว่ายามนี้ยามมันไข่นะ ยามได้รู้ ไปไม่แล้ว อ่าพี่น้อง เมื่อกี้นี้คอยฟาดมันจะไล่ไปนะ จับย้อน แต่มันจืดลงหันได้หาไปหามันก่อน พอมูลห้องอยู่ มีช่องโตนะ น่าจะโตโผล่มันก็ตัวมีตัวห้องอยู่เนี่ย ตัวนี้มันห้อง ปังจืดแล้วก็แค่ตรงนี้ละ แต่บ่รู้ว่า เห็นหรือบ่เท้าเอาไปหามันก่อน เพราะว่ามันค่อยเบิ่งมันถือคักมันนะ อ๋อตัวบัดนี้ หาแล้วยังเห็นบัดนี้พี่น้อง แบบนี้โลด มูลห้องหาแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ ว่า ตัวนึงค่อยฟาดไปตกแล้ว เอาหาลองเบิ่งสิเห็นหรือบ่ได้ เป็นแบบนี้ โอ้ยนะแบบนี้สิโอ้ตัว หกเลย อืม บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ ฮะ ซึ่งนี่แหละมันเจิดมันนะ แก๊กแก๊กแก๊กตรงข้างนี้เลยเจิด แบบตรงนี้ มันถือว่าคักนะ แล้วพี่น้องเอ้ยหกเลยปุ๊ หมูห้องอยู่นี่ก็ดี ไปใช่ละ บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยมันก็ไล่กะมันเฮากระทืบนะ มันก็เลยหาบ่เห็น ตกถึงนั้นละตกแก๊กแก๊กลงถึงนั้นละกระท่านแปลนนะไล่เอาได้อยู่แต่ว่ามันหกเลยเฮาไปหันเลย แล้วหมูน้องแก๊กแก๊กอยู่กันนี่กะห้องหาอยู่ ว่ามันมีสองตัวนะ นกกระแซวนะ เอาไปหามันก่อน หมูน้องกระแซว ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยพี่น้อง ยางไว้อยู่ นี่ มาแล้ว โอ้ต่ำๆนี่ นกกระแซวนะ นี่ มาเลยนี่ โอ้มันใหญ่เลย มีแต่นกนก จอมนกลำคำ โอ้โหตัวแม่แล้วนี่ตัวแม่หรือตัวผู้ นกกระแซวหางาม มาหันนี้ฟาดอีกดอกนึงพี่น้องเอ้ย อยู่ถึงนี่นะ ช่วงนี้คอยหาเลาะยิง นกนะบ่ได้หายิงกระเนาะกระไนที่แตะก่อนละเพราะว่าบ่ได้ไปไกลนะอยู่ตามแกมบอนนี่ เอาไปหาเก็บก่อน นกกระแซวได้ ไล่หมูนกกระแซวกะเห็นนกกระเหาะนี่ก็แต่ว่าบ่ทันมัน ทันระยะซ้ำมันมาก่อนนะ มาดีอะไรพี่น้องเอ้ยนี่ นกกระแซวนะ เพราะว่าค่อยนำมาแต่ทางพวกนกกระแซวนะ หมู่หนึ่ง สี่ห้าตัวบินไปไหนของมันละ ก็สิเลาะเอาไปอีกตามทางนะเลาะเอาไปเฮาใน ว่านำกระเหาะตัวหนึ่งไปนำหมู่นกกระแซวนี่อยู่นี่ ว่าค่อยบ่เห็นมันมาตามหลังนะ ค่อยยิงนกกระแซวแล้วเห็นมาว่ายัดบ่ทันเลยเอาไปในพุ่นแล้วสินำก่อน เพราะเอาไปในมันเคยมีกระเหาะนะแต่ มื้อนี้คำค่อยบ่ได้ไปไกลได้ไปหาอ้อแอม แคมบอนนี่ละ อันนี้อยู่นี่เดี๋ยวนี้คอยอยู่ดาวพระจันทร์น้อย ออกมาแต่บนนอนน้อยเดียวนึงเลยบ่ได้ไปไกลได้เพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วสำคัญเป็นตอนเช้านะไปไกลได้ว่าตอนค่ำมัน ไปไกลแล้วมันยากมันลานมามืด ฮะสิไปต่ออีกได้แล้วนะได้สามแล้วมันถือว่ามาแล้วได้พี่น้อยสามตัวเลยละ คอยสิเลาะเอาไปในละ ว่าอยู่ในมันเคยเห็นกระเหาะนะเคยพอกระเหาะ สิเลาะเบิ่งสิพอหรือบ่มื้อนี้ อยู่ในก็มีกกระบกนะสิเอาไปหาเบิ่งก่อน กระเหาะนะสูงนี่นะหาตามกกระบกพี่น้อย โอกาสพอนะหลายนะ เป็นไปตามทางธรรมดาย่ายังมีเลยตามกกระบกมันหากินมากระบกหลายที่สุดแล้วเดี๋ยวนี้นะ เอามันนี่เจอมาให้สุกนะนี่ มาให้พี่น้อยด้านนี้ น่าจะมีนะแนวกินนะนี่ โอ้ มันหล่นหลายเลยนะ ต้นมันก็ต้นไม้นั่นแหละสูงเลย โอ้ อือหือ เห็นอยู่นกเอาแบบแบบมันสูงเกินนะนกจนไม่เห็นนะเห็นแต่ไม้ทิ้งแวบแวบเดียว เลาะลงมาเลาะลงมาเจอโอ้ยพี่น้องเอ้ย จะได้เลาะตามห้วยลองเบิ่งก่อน ว่ามันสิขึ้นเชือทางกินนี่ เจ้าไปตามห้วยเลยได้ ลงมานี่แล้วฮอดห้วยถ้าเบิ่งมันสิฮอดเชือห้วย ทางเช่นนี้คอยนำมานำมาลงมาฮอดห้วยเลย เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำละ เลาะโห้ยก่อนพี่น้องเอ้ย นำทางนำมานำมาเลยเดี๋ยว ลงโห้ยขึ้นไปหั่นแล้วมันเป็นอัน ปากซ่าทางตัน ข้อยก็เลยเลาะโห้ยเลยได้ เออเบิ่งโห้ยนี่มันสิฮอดเสียมันสิขึ้นนน ตอนอันที่ค่อยนอนกับเพชรเป็นบ่ท่าเบิ่งเด้อค่อยนำไปนี่ ก็มันละขึ้นนั่นได้ ปอ โต มานี่เจอป่าแตงพี่น้องเอ้ย แตงเขาเจ้าวาดนะแต่บ่มีมากได้เบิ่ง เต็มแต่นี่แตงกวายัง มีแต่แตงกวาได้ แต่มากบ่มี ค่อยกะลงทางมาแล้วยังพบป่าแตงนี่ก็ได้ แต่ตอนนี้ยังหาทางออกยังบ่เห็นอยู่ ค้ำละ เราหาทางออกก่อน อ่ะตอนนี้เจอทางออกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนค่อยนอนกับบ่เพชรมาสุดนั้นนะ อ่า โอ้ นกค่อยกะลาจนจนหมดพูดแล้วนะ เฮ็ดทันอยู่บ่เอาเอา โอ้พี่น้อง ยิงเมื่อกี้นี่ตกน้ำไหลไปเลยได้ นกเขานะ เออมาอ้อนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ใกล้กระตาเมื่อกี้นี่ ค่อยเลยลงทางละเมื่อน้ำลงมาห้วยนะ ถ่ายออกพี่พี่น้องเอ้ยโอ้ ดีนะสลับก็ นกเขาได้ ไปจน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 ลงมาจนฮอดพี่ นี่ ได้แล้วล่ะ อ่าตัว บุดงบุเล่ามาก่อนสิฮอดพี่ โอ้ตัวไก่เลยพี่น้องเอ้ยคือว่ามันคือเลย ก็เล่นหานอนลายโตเลยเชี่ยว ฮะวันนี้ค่อยก็จะได้รอบมือก่อนว่า มันเริ่มมืดแล้ว เริ่มที่บ่เห็นหุ่งทางแล้วล่ะ ก่อนที่ฮอดบอนก็ไกลเติบได้ยางนี่ก็ได้ บ่ได้คือไปเลยได้ กระปาดนะกระปุก เมาอยู่พี่น้อง แต่เป็นกระปาดผู้นะ โอ้ตัวนั้นตัวนั้นกระปาดแม่ ตัวนี้กระปาดผู้ตัวนี้ดอกขึ้นแล้ว ว่าแม่ละคำคักมันลงมา วางไข่หันดองขึ้นเชี่ยวๆพี่น้อง กระปาดแม่ทันลงกระปาดผู้ลงมาคนแล้ว คำคำจะน้อยลงมาลายผู้กระปาดแม่เห็นกระปาดแม่เลยพี่น้อง อืมได้แล้ว กระปาดแม่มันใหญ่หนึ่ง โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ กระปาดแม่นะตัวนี้นะ เบื่อเรื่องมันยังลงวางไข่นะ เก็บกระปาดเนาะโอ้ตัวนั้นก็แช่ๆอยู่น้องนั่นก็น้องตัวหน้ากระปาดทั้งหมด คำแล้วกระปาดลงแล้ว มีแต่กระปาดพี่น้องแต่ละน้องนะ กระปาดมันลงมาหาไข่แต่ว่าตัวแม่ทันออกมีแต่ตัวผู้ออกมาทาแล้วนะนี่ ตัวผู้ทั้งหมดเลย หาจับตัวแม่ก็ไม่ได้ได้ตัวเดียวนึง แต่ละน้องมีคู่น้องกระปาดนะ ฝนตกแล้วมันลง มันลงหาวางไข่ตามน้องแคมทางนี่น้องน้ำตามทางนี่ หลังจากที่เฮาไป
กลาง
ลัดแรงก็มาฮอดแล้วละ
กลางหนึ่งไม่เหี่ย
มาเจอเบาเกตเพิ่นเพิกหมูพี่น้องเมื่อกี้นี้หมูกินมากกระบก ลุ้นอยู่ลุ้นโอเกตโอเกตยังโคมจะแล่นหนีพร้อม
เหลือที่คุ้ม
เออ นั่งเชื่ออยู่ได้บ่ล่ะลัดแรงมื้อนี้นะ
สมอย
สมอยคือเก้า
สมอยเก้า
โต ตัวนี้นี่เห็นหางอล้อมาเลย
เนี่ย
โอ
เนี่ยมาแล้้ว
ไอ้แบงยิงหมูก็ดีโป้แต่จะได้เลย กินงบปั๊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 บ
มันยังยังยังมาแม่นมือมัน จอบอยู่แต่หึงพี่น้องเอ้ยปะก้อยมายังช็อตช็อตช็อตมาหมูเล่นเท่าไหร่ผม โอ้ยก็มีจักเอาเกียรติเพิกหมู อ่ามาฮอดบอนแล้วก็ มาเบิ่ง นกหนูกระแตเฮาได้โตนะ ได้แต่นกนำนี้เลยบ่มี สี่ตีนมีแต่สัตว์ปีกอ่านี่ โตทำอิฐเลยล่ะนี่ปุย
มุน
อืม
สอง
ตัวท้ายนี่ก็ปุย
คือกินทางแล้วเหรอเนาะ นี่ตัวมุนทั้งหมด
เอ๊ะ นี่ตัวกลางนี่ก็บ่หมุน นี่ตัวนี้ก็ตัวกลางบ่หมุนนี่ได้ซี่ได้มันนี่ถือว่ามานได้โอ้ สัตว์ปีกล้วนๆสัตว์สี่ตีนบ่ได้เลย
โอ้โห
แปดตีนเลยนะ เกี่ยวกับบ้านของไม้
นี่ทีมงานฮากาพี่น้อง ปเกตเพิ่นกะได้กระเหาะตัวนึงนะเพิ่นเว้าเพิ่นยิง ขรางตัวนึง เตอแบบคอยยิงกันก่อนนี่นะแต่เพิ่นยิงตกนะเพิ่นเว้าแล้วน้ำปลาจะพันบ่ทัน
ซ้ำแล้ว แรงกูบ่หากินกูบ่กับแรงเลย
อ่าทีมงานเขาก็มาหมดแล้วล่ะ
หมูคิดว่ามันมาทั้งเลยเนาะไปทั้งเลยเนาะ
หาให้อยู่กินก่อน
มีย่านพี่
แล้วมาพี่ล่ะ
ไปเลย
ยันมาคุณน่ะตัวนี้เราโกงบก
ในพานเฮา พอเรื่องหมูนี่นะ
ทางกลางอันนี้
น่าว่าแต่ห้อยมัน
นั่นพอตะห้อย
พ่อกระโต
เออบอกเกตแล้วจอบจอบอยู่บนรถแคมบนนอนนี่
หมูแค่มันน้อยจะไปไกลไปไกลม้อยพวกพวก
เมื่อจอบไป เมื่อจอบเยื่องไฟใช่มันพี่น้องเอ้ย
เคยฮอดฮอดแข้งพวกกูไป
เมื่อจอบเยื่องไฟใช่มันมาเล่นที่ทึ่นเท่าไหร่เด้อ
เออตัวแต่กูจริงจังเนาะพี่นี่ น้ำซัดไอ้ขี้หินพลาด
ผ่านต้นก็มาเลยให้ได้มาเบอได้เบอแต่ละมือมา ได้ผลบ่มีได้อยู่ว่าผลมีนะ
ไม่ได้ผลมีมานผลมี
มีมาน
อืมมานแต่ห้อยหมู
นั่นว่ามานผลกูมือ
บ่
พากันนั่งเผาต่อไฟแล้วหาให้อยู่กินตรงนี้ เก้าโมงละพี่น้องเอ้ยดึกเตือบไปเลย เฮ็ดกินนั้นว่าเกต อ่าตกเพิ่นจังพอแล้วเพิ่นจังต้มน้ำเม็ดน้ำเข้าต่อไฟยันว่าเพิ่นเฮ็ดปินไปได้ เพิ่นจะลกกระเหาะเพิ่นโอ้ตัวใหญ่ดีเนาะ
อ๋อ
เอาอยู่เชื่อนี่เพิ่นใหญ่กว่าเรานี่
ขัวกระหอบ
โอ้ ข้าวโดนมานะ
อืม ขึ้นได้โตช่ำมันกกขามเด้เนาะ
โอ้ได้ตัวนั้นเยอะคักด้วย มันตูมโลดโลกดังดี
<laughs> มันใหญ่เด้
ตูมโลด
อืม
เยอะมูเยอะมูเห็นคือแต่เห็นหมู
พี่กินได้กระด้าง
เนี่ย คุณนี่ลายอยู่ตัวหมู โก
จะอ่อนเขาเรื่องหมูพี่น้องเอ้ยคอยได้พอหมูจะไปดิ
ตัวตา
ปืนไม่อย่างนี้เนาะ แรง
เยอะมูเห็นอยู่ดีเยอะมูเห็นคือแต่เห็นนะอยู่
ไป
ไล่หลังกันอยู่หยาบๆบ่
มัน
มาแล้ววันนาดีกินมันกบนะ
มันมันสีบ่แตะบ่บ่หรือมันแตะบ่
อืม
เดี๋ยวแปะ
หมูหมูเนี่ยมันกินมักบกนะฮะไปนี่ยิ่งโลด
คือจะ เนี่ยทางพอโคเฮาก็ได้
โคน โคนแตกแล้วโอ้แตกยามันเนาะ
อย่ามัน
บีบทิมด้วยบ่
ไปทิมอะไรก็ได้
ทิมเลยเนาะ
ไปหั่นแหละเฮ็ดไปแต่มันเอาเลย
เอาเลยเนาะ
ว่าจะขึ้นมาลัดพี่ก็ถึงพออีใด
ฮะเอาเลยก็เอา
ตอนนี้มัน
หิวข้าวแล้วเนาะ
ลงยังก็ลงเลยนี่
จักโมงแล้วนี่
ดีแล้วบกัดกินทั้งหมอ
เก้าโมงเลย อืมต่อ
ตัวที่สองกับพวกเก้าแล้ว
เมนูคือเก่าคือเก่าพี่น้อง สีมือทำเพิ่นคือเก่า อันนี้ก็คั่วกระเหาะอีกคือเก่าเนาะ
อืมรอบแรกติดใจรอบแรกเด้ รอบนี้เอาอี
ตำดองนะมันบ่ดื้อแล้วมันดอง
เออปืนมันยัดไปได้น้อยเอ้ย
คนไข้เบิดหรือเปล่า
ตัวไปมื้อตัวไปเลาะมื้ออื่น
จะล้น
ยังอยู่อ่ะ
เบิ่งโอ้ บ่อนถึงยิงนะ แต่ตัวไม้ไปหาบ่อนนั้น คือเครื่องเข่งนะซ้ำบ่อนไปยิงไปดูเบิ่ง <coughs> นำทางควายเข้าไปกายกบไปนิดนึง
ได้แต่ฟังเขาเอาได้ เรื่องหมูกะยังมีท่านพอหมู
เอาว่าวันแพง
มามา จะได้อยู่แล้วก็ยิงลองเบิ่งมัน มันสิแทบซีดบ่หรือมันแบบเลย
คนแข้งคนห้ามมาเฮ็ด
แน่มีโลโก้นะแข้งไม่ทิศท่าน
เนาะ
กับทิศท่านมักพอเห็น
มานแท้เนาะ
มาก็มานบ่ได้แม่นตายนะแต่ที่มันว่า
ตายหน้าไม่เอานะไม่เอานะชุดนะตายหน้านะ
นี่นะ
อันนี้ คือโคกระเหาะมาทำเพิ่นหรือว่า
เนี่ยยำแรงเออ
อบละเพิ่นเว้านะ
อยากส่ง
ตกตกงานมันมา
นะ มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย
งานมันแบบแป๊บ
อมโพนคือเก่ากระเหาะคือเก่าเพราะว่าเฮาบ่มีแนวเฮ็ดเพราะว่าผักก็บ่มี ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดนี้แต่ละมื้อมากะ
เป็นเป้าอยู่เลยกี่เดียวนั่นเลย
ใส่สดน้ำนะ
เด็กนี่ตาเลย
โอ้แจกเลยเนาะนอน พอบ่หั่น
มาเธอห้าพันไปฉะนั้นแหละ
โคกระเหาะมาทำมันก็ตื่มน้ำแล้วได้
แกงกันเนี่ย
แกงบ่
เออ
ยาแล้วบ่โคอมโพนฮะแกงเลย
ยังมันบ่พอ
นี่ตื่มน้ำลายขนาดเนาะ
ยังพอกิน น้ำหลาย
แกงกะ เขาเจ้าปรุงมาละสุกเลยหน่อยนะ นี่ ฮะ
อ่า
มันเหลือแล้วพูด
เฮ้ย
ด่าน
ได้จุ่มมาเนาะ ไปกันปั้น
ขมซำบาง
สามสามตีว่าที่ผมปานนั้น
เออถ้าเบิ่งไหม บ่คือได้ตัวสุดแล้วเลย
ต่อจะรถต่อจะรถ
ต่อเบิดเลยก็ได้ อือพอดีเลยเนาะ
อืมพอดีหมอเจาะ เนี่ยเขาจะเห็นน้ำมันหลายจะมักสูตรน้ำเลย
เอ้วันนี้แกในอยู่ในกินกะ พร้อมพี่น้องมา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 กินข้าวในทีมงานไปสอน สีมือก็ ทำคือเก่าเพราะว่าเพิ่นมาหาเฮ็ดกินเธอโดยเฉพาะเพิ่นว่า
เอา อืม
บ่ยากเพิ่นว่าหามาให้เฮ็ดกินให้เพิ่นว่า ได้อยู่ดอกหาเออพี่น้องเอ้ย ให้อยู่เฮ็ดกินเพิ่นเฮ็ดกินเองเนาะ
เพื่อกินทุกคนเลย
สิไปต่อบ่มื้อนี้นะเด้อเด้อ
ไปไป
ไป <laughs> ยังบ่ยอมพี่น้องเอ้ยตื่นมาเช้าแล้วก็นอนเลย
เที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืนบ่ หมอนะเฮ็ดเพิ่นน่ะสูตรบ่
เราเราซ้อมไว้
โอ้สูตรใส่ใบตองเลย
เราซ้อมไว้
ถ้าในมาเพ
อืมถ้าได้มาเพียซ้อมไว้นี่นะ
ฮะบ่เฮิงดอกสิได้มาอยู่ดอก
อืม
เออข้อยก็สิสดน้ำฮ้อนก่อน
แต่เก่านกเข้านี่มันให้ได้
นี่ ทางพุ่นก็มี บิงนกนำได้ อือฮ้อน อือหือ
สุดใหญ่ก็เนาะ
ฮ้อนเลย
ยัง
เนี่ยเมื่อพี่น้องช่วงนี้ <laughs> ญาติโบงเลย
แซ่บแหงเนาะ
โบงบ่มีนะ
แซ่บแหงกันญาติ
อืม ผมลำคักดิ เออเอิกนะ อืม
มันหมูไม่ก็น้ำหนังมันเนี่ย
โอ้ยที่โซหนึ่งอีกแล้ว มาหนึ่งพร้อมโลด
มาข้าวนึงพร้อม
เออ
บอกกินนึงเด้อ
อ้าว เขามีสูตรใด เออ
อีชูขอโทษทำชื่อ
อืม
เออตัว หมดพี่น้องเอ้ย ข้าวก็หมดแต่ติ๊บนี้หมดอะไร ติ๊บนี้หมดแล้วติ๊บนี้ แกงก็ยังยังบ่หลาย ข้าวติ๊บนี้ก็หมดติ๊บนี้กันนะนี่ โอ้ตัว
ชั่วโมงนึง
หลังจากที่เฮากินข้าวกินเพื่อยากอ่ะ
นั่นก็ยอดแล้วทำได้ชั่วโมงนึง
มาหา ปีงนกปีงหนูเอาไว้ก่อน พี่จำลาไว้
สามชั่วโมงติดตาม
อ่า
เออแท้ใดตามสองชั่วโมงหัวใด บ่สำยำบ่แหละ
ชั่วโมงนึงหึงลีร้
ปีจำลาไว้นะเพราะว่าไว้เป็นของฝากที่บ้าน นกสามโตนกสี่โตปีงกินตัวหนึ่ง เลยสาม อ่าพี่น้องกินข้าวกินน้ำยามาเบิ่งอันนี้ค่อย ว่ายังปีเงินแห้งคักแล้วเก็บไว้มือเว้นนี่นะไปเบิ่งเชอะมันเละสูงเลยพี่น้องก็เลยเก็บมา ยางไฟทาอัน ยางไฟไหม้อีได้นั่นนี่เครื่องเขาก็ได้ ยานมันเน่านะก็เลยเบิ่งเบิด มันคือยสูงอยู่เพิ่นก็เลยมายางไฟไว้
อ่ะหลังจากที่เฮากินข้าวกินเปิดแล้วเฮากับโคปีนโคเปิดเฮาก็แล้วได้ ก็จะได้หาพักผ่อนนอนบัดนี้อ่ะคลิปนี้ก็ก็จะได้ ขอจบเรื่องเพลงแค่นี้เลยได้เอาไว้คลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าพอกันไหมขอขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามแล้วครับส้ม ผู้ละพี่น้องเอ้ยพอกันอีกทีนึงกับคลิปหน้าหรือวิดีโอหน้า